ถึงเวลาที่โลกต้องรับรู้ความจริงอันน่าขนลุก
เบื้องหลัง
น้ำชงแองความจริงที่ว่า
เจ้า
CEO พี่แชมป์ของเราเข้าโรงงานไปแค่ดูขำๆนะคะ
ไม่ได้
รู้ไหมคะพี่แชมป์เข้าไปไล่ล่าความสกปรกมาตรฐานความสะอาดต้องระดับที่เชื้อโรคเนี่ยเห็นแล้วต้องร้องขอชีวิตตารางนิ้วต้องตรวจแล้วไม่เนียบพี่แชมป์สั่งแก้จนคนงานเนี่ยแทบจะร้องไห้เลย
คะ ทุก กริบ ยังไม่พอ
ยังไปยืนบีบคั้นโรงงานเรื่องสีซองอีกเลือกจนคนคุมเครื่องปวดหัวเอาสีที่ดูเลิศดูแพงว่าฉันสวยสั่งให้ขายในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมถึงโรงงานถึงกับถามพี่แชมป์จะเอาสะอาดหรือจะเอาถูกพี่แชมป์ตอบสั้นๆเอาทุกอย่างที่ต้องลำบากขนาดนี้เพราะเราเข้าใจว่าแพ็กเกจเก่ามันแพงจนคนไม่กล้าซื้อแต่ซองใหม่นี้
เลือก จะ ตะโกน แต่ ว่า พี่ จะ ที่ เพราะ มัน แต่
สูตรเดิมสารสกัด 28 ชนิดเหมือนเดิมเป๊ะมาในไซส์ 7 วัน
มา 7
7 ซอง
พก
ง่ายทานง่ายราคาเป็นมิตรที่สุดเท่าที่เคยมีมานี้ซองใหม่พร้อมส่งแล้วค่ะ
และ ตอนนี้ เปิด
ใจลองเถอะค่ะทุกคนและจะรู้ว่าของดีคุณภาพสูงและสะอาดไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไป
ไม่